สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Dr.V Channel นะครับผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยเพื่อนของท่านนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะครับที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2563 นะครับวันที่ 24 กันยายนนะในความหมายของใครหลายๆคนก็คงถือว่าเป็นวัน ธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งนะครับแต่ในความหมายของคุณหมอนะในความหมายของแพทย์นะและคนผู้ป่วย ที่ยากไร้ที่ได้เคยรับความช่วยเหลือจาก เงินบริจาคจากทุกท่านที่ใจบุญเนี่ยนะครับวันที่ 24 กันยายนเนี่ยถือว่าเป็นวันที่ มีความหมายนะครับ เพราะอะไรครับเพื่อนๆครับเพราะวันที่ 24 กันยายนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นวันมหิดลนะนั่นเองนะครับเพื่อนๆจำได้ไหมว่าวันนี้คือวันมหิดลครับนะ ผมจำได้สมัยที่ผมเด็กๆนะ คืนวันมหิดลหรือคืนวันก่อนวันมหิดลเนี่ยนะครับนะต้องไปดูทางช่อง 9 หรือไงเนี่ยนะหรือโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจนะที่ศิริราชมูลนิธิเนี่ยเขาก็จะมีรายการพิเศษนะครับตอนเด็กๆเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะจะมีคุณหมอมานั่งเรียงการอาจารย์หมอที่ศิริราชเนี่ยนะครับแล้วก็เปิดรับบริจาคนะแล้วก็มีการตอบปัญหาสุขภาพนะครับ มีนักร้องนักแสดงนะที่ออกมาร้องเพลงนะครับในระหว่างนั้นก็จะมีคนที่โทรศัพท์เข้าไปนะเพื่อบริจาคเงินนะก็จะมีตัวอักษรวิ่งอยู่ใต้ทีวีนะว่าคุณนี่คุณนั่นบริจาคอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นคือบรรยากาศที่สมัยผมเด็กๆเลยนะ ผมว่าวันนี้แหละวันมหิดลตอนนั้นผมยังจำไม่ได้ชัดแต่ผมมายึดย้อนหลังนะวันมหิดลก็คือวันที่ได้ดูทีวีนะสนุกมากนะครับ แล้วก็อยากให้เห็นชื่อเราเนี่ยขึ้นไปบนจอด้วยนะมีการวิ่งว่าชื่อเราบริจาคนะก็อยากจะทำให้เป็นอย่างนั้นนะก็สนุกดีเป็นการเรียกให้มีผู้ใจบุญเนี่ยมาช่วยเหลือ ในสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีโครงการ30 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่โรงพยาบาลศิริราชเนี่ยจะมีผู้ป่วย ส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนใหญ่เลยนะที่เขาเรียกว่าผู้ป่วยอนาถานะครับสมัยก่อนใช้คำนี้นะผู้ป่วยอนาถานะก็คือเข้ารับการรักษาโดยที่ ไม่ได้เสียเงินนะเพราะว่าเขาไม่มีเงินจะจ่ายนั่นเองนะซึ่งโรงพยาบาลศิริราชเนี่ย ก็เป็นโรงพยาบาลหนึ่งที่มีผู้ป่วยลักษณะนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ก็บริการฟรีนะบริการฟรีนะทีนี้เนี่ยพอการบริการฟรีเนี่ยรัฐบาลก็ไม่ได้ support เท่าไหร่นะก็มี support ส่วนหนึ่งแหละนะมีผู้จ่ายเงินส่วนหนึ่งแต่สำหรับคนที่รับบริการฟรีเนี่ยแน่นอนโรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่มีความสามารถมากพอที่จะให้บริการได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดการก่อตั้งมูลนิธิศิริราชมูลนิธิขึ้นมานะ ก็เพื่อรักษาผู้ป่วยยากไร้ให้ตรงไปตามวัตถุประสงค์นะของ สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะพระปิยมหาราชที่เราเคารพรักอย่างยิ่งนะครับนะซึ่งท่านก่อตั้งโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยนะ ให้กับประชาชนผู้ยากไร้นะจริงๆประวัติของโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยก็เป็นประวัติที่น่าทึ่ง นะครับว่าในหลวงเนี่ยนะท่านสละนะวังสละที่ดินส่วนพระองค์นะครับ เพื่อที่จะให้เป็นโรงพยาบาลนะตอนนั้นเนี่ยมีเจ้าฟ้านะครับพระองค์หนึ่งนะ ก็ชื่อเจ้าฟ้าศิริราชนี่แหละนะครับเจ้าฟ้าศิริราชเนี่ยนะ ท่าน เป็นวัยเด็กเลยนะครับเป็นลูกเป็นเจ้าฟ้าที่ พระองค์ท่านรักมากด้วยนะแล้วท่านเสียชีวิตไปนะตั้งแต่วัยเด็กๆนะครับ ก็ทำให้พระองค์เนี่ยทรงเสียพระทัยมากเลยนะสมเด็จพระจุลจอมเกล้าพระปิยมหาราชของเราเนี่ยเสียพระทัยมากนะ ก็เลยบอกนี่ขนาดประมาณนี้นะครับประมาณว่าขนาดเนี่ยลูกฉันเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ยนะ ยังเสียชีวิตด้วยโรคภัยเนี่ย แล้วประชาชนนะ ที่ไม่มีเงินไม่มีเบี้ยไม่มีการรักษาไม่มีสุขลักษณะที่ดีเนี่ย จะเสียชีวิตไปขนาดไหนนะ เนี่ยพระองค์คิดอย่างนี้นะครับเนี่ยคิดดูสิพระมหากษัตริย์ของพวกเรานะครับ พอพระองค์คิดอย่างนี้ได้ปั๊บเนี่ยนะครับท่านก็พระราชทาน นะที่ดินส่วนหนึ่งนะ เพื่อสร้างเป็นโรงพยาบาลแล้วก็ใช้ชื่อเจ้าฟ้าศิริราชเนี่ยนะครับ ให้เป็นชื่อของโรงพยาบาลแล้วก็บอกว่าตั้งแต่ต่อไปนี้ตั้งแต่ไพร่ ตาจนถึงขุนนางใหญ่โตเนี่ยจะต้องมีการรักษาที่ดีให้มากพอนะศิริราชก็เลยถือกำเนิดมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ทีนี้ก็กิจการก็ดำเนินมาเพราะศิริราชเนี่ยก็หวังที่จะรักษา คนอยู่แล้วให้มีความสมบูรณ์นะเจ็บไข้ได้ป่วยก็รักษาไม่ได้หวังเงินทองจากประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ ก็ต้องแน่นอนต้องการเงินที่รับบริจาค นะครับแต่ทีนี้เนี่ยการที่รับบริจาคโดยทั่วๆไปเนี่ยแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่มีคนบริจาคมากมายเท่าไหร่หรอก นะครับก็เลยมีทีมนะ <laughs> ทีมงานหนึ่งซึ่งก่อตั้งเนี่ยผมไปดูประวัติมานะครับนะเดี๋ยวจะอ่านให้เพื่อนๆฟังนะครับ เป็นอาจารย์รุ่นเก่าๆของศิริราชทั้งนั้นเลยนะครับนะ ก็มาร่วมกันคิดนะครับตอนนั้นเนี่ยมีปี 2503 นะครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์กสารจาติกวณิชนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการที่โรงพยาบาลศิริราชเนี่ยก็มีดำริให้จัดทำของที่ระลึกเพื่อมอบเป็นสิ่งตอบแทนให้แก่ผู้บริจาคช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ของโรงพยาบาลนะตอนนั้นก็จะทำเป็นรูปธงสามเหลี่ยมนะครับเพื่อนๆเคยเห็นไหม ลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ตอนนั้นนะปีแรกเนี่ยทำเป็นสีขาวนะครับนะทำเป็นสีขาวแล้วก็พิมพ์นะพระบรมราชชนกพิมพ์ตาแบบนี้นะครับมีที่ระลึกวันมหิดลแล้วก็วันที่24กันยายนแล้วก็มีชื่อของโรงพยาบาลศิริราชอยู่ข้างล่างนะครับตอนนั้นยังไม่มีกำหนดปีนะ ก็เพื่อมอบให้เป็นที่ระลึก <coughs> กับคนที่บริจาคนะครับนะ แล้วก็จะเป็นธงขาวนะครับแล้วก็ตัวปั๊มเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับก็เป็นสีของการแพทย์นะครับสำหรับผู้ที่บริจาคตั้งแต่10 บาทขึ้นไปนะในตอนนั้นนะครับนะแล้วก็ มีผู้บริจาคตั้งแต่1บาทขึ้นไปนะครับก็จะมีการจัดสรรธงไปให้นะครับนะตอนนั้นเนี่ยก็ได้มอบหมายให้สโมสรนักศึกษาแพทย์นะจัดสรรแก่หน่วยนักศึกษาแพทย์และนักเรียนพยาบาลที่อาสาสมัครเนี่ยออกรับเงินบริจาคในวันที่ 24 กันยายนวันเดียวนะครับนะวันนั้นวันเดียวนะครับปี 2503 เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าได้เงินบริจาคทั้งสิ้น 69,758 บาท 45 สตางค์นะในวันเดียวนะครับ พอปีถัดมาเนี่ยก็เลยมีการผลิตธงนะเพิ่มเป็น3ขนาดนะครับก็จะมีขนาดใหญ่นะตั้งแต่50 บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็เพิ่มธงสีเขียวนะครับพิมพ์ข้อความอันนี้ก็เลยเพิ่มต่อมานะ ต่อมาเนี่ยนะครับในปีอันนี้เล่าข้ามไปเลยแล้วกันไม่งั้นจะยาวเกินนะครับในปี 2509 นะครับ ก็เริ่มใช้ธงตามสีของวันนะครับเห็นไหมอย่าง24 กันยายนไปตรงกับวันอะไรก็จะใช้ธงสีนั้นเพราะนั้นวันนี้24 กันยาเป็นวันพฤหัสธงก็เลยเป็นสีแสดนั่นเองนะครับและก็มอบธงเนี่ยให้กับผู้บริจาคที่บริจาคตั้งแต่100 บาทขึ้นไปนะ ในสมัยก่อนนะผมจำได้ตอนเด็กๆพอโตขึ้นมาหน่อยไปโรงเรียนนะครับก็จะมีการรับบริจาคอย่างนี้แหละนะ โดยผมจำได้ว่าตอนนั้นนะถ้าบริจาค5 บาท 10 บาทเนี่ยจะได้เป็นสติกเกอร์นะสติกเกอร์วันมหิดลนะผมยังเอาไปแปะเล่นอยู่เลยนะแต่ถ้าบริจาคมากขึ้นก็จะได้ธงนะจำไม่ได้แล้วตอนนั้นเด็กๆจะไม่ได้แล้วแต่คิดว่า100 บาทนะหรือ20 บาทก็ไม่รู้นะอันนี้ต้องขออภัยนะครับแล้วก็มีขนาดหนึ่งก็คือเป็นธงตั้งพร้อมเสานะสมัยเด็กๆนะครับ ก็ ตอนที่ทำธงกันเนี่ยนะเพื่อนๆรู้ไหมก็คือนักเรียนที่อยู่ในศิริราชนั่นแหละทำงานก็มีทั้งนักเรียนแพทย์นักเรียนพยาบาลนักเรียนทุกคณะนะเทคนิคการแพทย์พยานะครับทุกคณะที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมาช่วยกันตัดธงแล้วก็จะช่วยกันเดินนะ ตอนนั้นผมก็ได้เดินด้วยนะเดินอยู่แถวพรานนกนะเดินแถวศิริราชตอนสมัยที่เรียนนะครับผมเรียนที่แพทย์ศิริราชเนี่ยตั้งแต่ที่โรงพยาบาลเนี่ยตั้งแต่ปี 2537 นะจนถึง 2542 นะครับผมได้อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับนะ อันนี้ก็คือที่มาที่ไปเล่าเลยเล่ายาวเลยนะถึงวันมหิดลด้วยนะครับนะ ก็ ในตอนนั้นก็ ชอบมากนะวันมหิดลนักเรียนแพทย์ก็ได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมด้วยนะครับ จนมาถึงวันนี้นะครับเพื่อนๆครับก็ ครบรอบนะวันที่ 24 กันยายนอีกครั้งหนึ่งนะ บางคนถามเอ๊ะ24 กันยาคือวันอะไรนะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นวันที่ คล้ายวันสวรรคตนะครับขององค์สมเด็จพระบิดานะครับสมเด็จพระมหามหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกนะครับท่านเป็นพระบิดาของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองนะท่านก็เป็นพระบิดาแห่งวงการแพทย์ไทยซึ่งท่านได้นำความ เจริญรุ่งเรืองนะเกี่ยวกับการแพทย์สมัยใหม่เนี่ยเข้าสู่ประเทศไทยอย่างมากนะเพราะตัวท่านเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยได้ไปเรียนมาจากที่เมืองนอกนะครับในตอนนั้นเนี่ยความรู้ทางการแพทย์สมัยโบราณเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนผ่านมาในยุคของพระองค์ท่านนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยถือว่าท่านเป็นพระบิดาแห่งวงการแพทย์สมัยใหม่ของประเทศไทยนะครับ เอาละเล่าประวัติเล่าที่มาที่ไปนะให้เพื่อนๆย้อนรำลึกถึงความหลังนะใครที่อยู่ในรุ่นเดียวกันกับผมเนี่ยนะก็คงจะได้รับบรรยากาศแบบนั้นด้วยนะคนที่อายุมากกว่าแน่นอนท่านได้รับบรรยากาศที่มากกว่าผมแน่นอนนะครับ ผมเห็นตั้งแต่สติกเกอร์ตั้งแต่ธงตั้งแต่รายการในทีวีนะ นักร้องนักแสดงนะมีอาจารย์หมอมาตอบคำถามทางโทรศัพท์นะครับ มีการร้องเพลง สรรเสริญพระบารมีนะครับแล้วก็มีตัวอักษรวิ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะซึ่งผมคิดว่าผมจำไม่ผิดนะคือวันมหิดลนะสมัยที่ผมเด็กๆนะครับ ปีนี้ครับเพื่อนๆครับครบกำหนดอีกแล้วนะวันมหิดลนะครับ แล้วก็ผมก็เลยอยากจะมาเชิญชวนนะเพื่อนๆนะครับที่พอมีกำลังนะครับ5 บาท 10 บาทท่านก็ไปบริจาคได้นะครับ โดยถ้าท่านสะดวกเนี่ยนะครับในปีนี้เนี่ยนะถ้าท่านสะดวกเนี่ยท่านไปเองได้เลยนะครับที่ ศิริราชมูลนิธินะครับตึกมหิดลบำเพ็ญชั้น 1 โรงพยาบาลศิริราชนะครับท่านโทรไปก่อนก็ได้นะครับที่เบอร์ 02-419-7658-60 นะครับ 02-419-7658-60 เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตัวเลขไว้ให้ดีกว่าแล้วก็ 02-419-7688 02-414-1414 นี่จำง่ายนะครับร่วมบริจาคด้วยตัวเองได้ทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ 8:00 นถึง 4:00 นนะครับที่งานประชาสัมพันธ์ตึกอำนวยการชั้น 1 โรงพยาบาลศิริราชนะครับ แล้วก็สอบถามที่งานประชาสัมพันธ์ชั้น 1 เนี่ยก็โทร 02-419-7648 นะครับ โดยการบริจาคเนี่ยตั้งแต่ 20 บาทขึ้นไปท่านจะรับธงผืนนะครับอันนี้คือ 20 บาทขึ้นไปได้รับธงผืนเป็นที่ระลึกนะครับแล้วก็ถ้าบริจาค 300 บาทขึ้นไปนะครับท่านจะได้เลือกรับธงพร้อมเสานะจะเป็นธงแล้วก็มีเสาตั้งนะหรือรับเป็นธงผืนพร้อมหน้ากากอนามัยวินมาสนะครับ1ชิ้นนะครับเป็นที่ระลึกนะครับแต่ถ้าท่านบริจาคตั้งแต่500 บาทขึ้นไปนะครับท่านจะรับธงพร้อมเสาและหน้ากากวินอนามัยวินมาสนะครับ1ชิ้นเป็นที่ระลึกนะครับก็ถือว่าเป็นของที่ระลึกนะว่าเราได้ทำบุญด้วยกันนะครับ อันนี้สำหรับคนที่พร้อมนะที่มีความ พร้อมที่จะเดินทางไปบริจาคสำหรับคนที่ <coughs> ไม่พร้อมจะเดินทางไปบริจาคแต่ว่าอยากจะช่วยนะโดยที่ไม่ต้องการธงไม่ต้องการอะไรเป็นการตอบแทนนะครับก็โอนเงินเลยครับเพื่อนๆครับนะผมบอกได้ที่บัญชีนะ บัญชีสมทบกองทุนเพื่อผู้ป่วยยากไร้ของศิริราชมูลนิธินะครับเลขที่บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับศิริราชมูลนิธินะครับ หมายเลขบัญชี 0163000494 นะครับ 0163000494 นะครับโรงพยาบาล ศิริราชมูลนิธิธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเพื่อนๆครับก็ ร่วมกันบริจาค5 บาท 10 บาท 20 บาทนะเพื่อคนป่วยที่ยากไร้นะก็ถือเป็นบุญเป็นกุศลของพวกเรานะที่จะได้ทำบุญร่วมกันนะครับแล้วก็อีก วันนี้วันที่ 24 ใช่ไหมวันที่ 29 กันยายนครับเพื่อนๆครับจะครบรอบ 1 ปีช่อง Dr.V Channel นะครับของพวกเรานะ1ปีนะครับ1ปีแล้วนะครับวันที่ 29 กันยานะครับก็ มี 29 กันยานี่1ปีออกไป200 กว่าคลิปนะครับนะเยอะมากเลยนะครับก็เอาถือว่าเป็นการร่วมฉลอง 1 ปี Dr.V Channel นะครับถ้าใครที่อยากจะทำบุญร่วมกันกับผมนะครับก็โอนไปที่ศิริราชมูลนิธิไม่ต้องโอนมาให้ผมนะไม่ต้องโอนมาให้ผมโอนไปที่ศิริราชมูลนิธิเลยนะครับถือว่าพวกเราเนี่ยได้ทำบุญร่วมกันนะครับบาท2บาท3บาท5บาทตามกำลังศรัทธานะเพื่อช่วยเหลือคนอื่นนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการฝึกฝนตนนะเพื่อที่จะลดละความตระหนี่ถี่เหนียวของตัวเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นร่วมกันนะครับ ทำบุญให้ศิริราชมูลนิธิเพื่อผู้ป่วยยากไร้กันด้วยกันนะครับ แล้วก็ถือว่าทำบุญใครที่ทำบุญวันนี้ก็ถือว่าได้ร่วมกันทำบุญใน Dr.V Channel ครบรอบ1ปีด้วยนะก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันมานะครับตอนนี้พวกช่องของพวกเรามีผู้ติดตามเนี่ย 250,000 กว่าคนแล้วก็ถือว่าพวกเรามีเพื่อนนะกลุ่มใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ขออนุโมทนาบุญกุศลกับทุกท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะได้ทำบุญด้วยนะร่วมกันทำบุญนะครับ เพื่อนๆครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปนะให้คนอื่นได้ทำบุญด้วยกันนะ แล้วก็ขอเพื่อนๆอย่าลืมว่าผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขมากๆนะครับ วันมหิดลในปี 2563 พวกเราได้ทำบุญด้วยกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ